สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับทดลองนะครับการติดตั้งปั๊มน้ำ submersible pump หรือว่า ปั๊มน้ำแช่นะครับที่มีการติดตั้งแล้วก็ใส่เช็ควาล์วกันน้ำย้อนกลับลงมาสู่ถังพักน้ำหรือว่าแหล่งน้ำที่เราจะดูดน้ำทิ้งนะครับ ครับรูปแบบก็คือจะมีการติดตั้งเช็ควาล์วด้านจ่ายนะครับ ปัญหานะครับก็คือ เมื่อสูบน้ำหมดถังแล้วจะมีอากาศเข้ามาที่ตัวเครื่อง เมื่อเปิดทำงานอีกครั้งหนึ่งปั๊มน้ำจะ ไม่สามารถทำงานได้มีอากาศ ที่เขาเรียกกันว่า Air lock นะครับครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เรามาเปิดทดสอบกันนะครับทดสอบเปิดปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำดูดน้ำได้นะครับ ครับมาดูวิธีการแก้ไข อาอาการ Air lock นะครับ ก็มีเครื่องมือที่ใช้นะครับก็เป็นสว่านนะครับเป็นดอกสว่านสี่มิลนะครับแล้วก็จะต้อง วัดระยะเจาะอยู่ที่ สองถึงสี่ นิ้วนะครับ ก็ขนาดมุมเอียง สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อให้น้ำไหลลงด้านล่างได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูวิธีการเจาะนะครับ ออกมาก็ได้นะครับตัวท่อที่เรา จะใช้ก็ ถอดออกทั้งหมดนะครับ ที่สี่นิ้วนะครับ ก็เจาะที่สี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับ หนึ่งรู หลังจากนี้เราก็ทำการประกอบ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขเจาะรู ที่ใต้เช็ควาล์วนะครับ ลงมา สี่ นิ้วนะครับ ก็ รูนี้มีไว้เพื่อนะครับ เป็นเหมือนกับการไล่อากาศออกจากตัวหน้าปั๊มนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ว่าปั๊มน้ำ ที่เกิดปัญหา Air lock เนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้โดยการเจาะรูหรือไม่นะครับ นะครับ เปิดทดสอบเลยครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ รูที่เราเจาะไว้นะครับ ก็จะมีน้ำฉีดออกนะครับ และถ้าเมื่อมี เมื่อมีอากาศนะครับ อากาศก็จะ ออกมาที่รูที่เราเจาะนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหา นะครับ ข้อควรระวังนะครับ การการใช้ปั๊มน้ำในลักษณะนี้นะครับ การติดตั้งเช็ควาล์วก็ควรดูแลรักษาในส่วนของความสะอาดในส่วนของใบพัดด้วยนะครับ อาจจะเกิด สิ่งสกปรกนะครับ ก็อาจจะดูดน้ำไม่ขึ้น สำหรับปั๊มน้ำจุ่มดูดโคลนนะครับ รุ่น ซี เอส พี สองห้าห้า อ่า ซี เอส พี สี่สิบห้า นะครับ จะมีการเจาะรู ไล่อากาศที่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ สำหรับปั๊มน้ำจุ่มดูดโคลน ซี เอส พี เจ็ดห้า อ่า ซี เอส พี หนึ่งห้าสี่ห้า นะครับ จะมี เจาะรูระบายอากาศนะครับ แต่จะมีน็อตปิดนะครับ ถ้า จะใช้งานแล้วพบอากาศล็อกนะครับ ก็ให้มาคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ครับ จบสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาสอบถามได้ที่ศูนย์บริการนะครับ เดี๋ยว จะมีเบอร์ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ สวัสดีครับ